สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับทางช่องเพชร หนองด่าน channel กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม หวยลาววันนี้พุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม อ่ะ กับสูตรคำนวณสูตรสามครับผมที่ทางช่องเพชร หนองด่านได้ <coughs> คำนวณตัวเลขนำมาฝากพี่ฝากน้องสมาชิก พ่อลุงแม่ป้าทุกคนเนาะครับนะผู้ติดตาม กันนะครับเนาะมีตัวใดเนี่ย ทางช่องได้นำตัวเลข <coughs> มาเพื่อเป็นแนวทางให้ สำหรับเซียนหวย ลาว ทุกคนเนาะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นกะ ขอนำสถิติที่ผ่านมาเพิ่งออกไปเมื่อคืนนี้มา ให้พี่น้องได้รับชมนำกันครับผมว่าเฮามีตัวใดเนี่ย ทางช่องคำนวณตัวใดเนี่ยเขาบ่เขาจังใดกะอ่ะมาชมติดตามกันครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม นี่ครับผมสำหรับงวดเมื่อคืนนี่ครับงวดวันจันทร์ที่สามสิบ มกราคมเนาะครับเนาะ <coughs> งวดสุดท้ายของเดือนมกราครับผมทางช่องเราได้คำนวณตัวเลขมาครับผม นี่คือผลออกฉลากครับผม เจ็ดเจ็ดสองศูนย์ห้าเก้าครับผม สองศูนย์นี่คือเลขล่างนะครับเนาะศูนย์ห้าเก้านี่คือเลขบนครับผม <coughs> ที่นี่ทางช่องเฮามีตัวใดเนี่ยครับผม นี่ครับผม ชุดสองตัวล่างสองตัวล่างนี่คือเลขล่างเนาะครับเนาะที่ทางช่องเป็นน้องดานได้ คำนวณทำคลิปออกไปครับผมก่อนหวยออก ผลสรุปก็คือของเฮาเข่าครับผมสองศูนย์เลขล่างเนาะครับเนาะ นี่ครับผมถูกครับสองศูนย์ล่าง แล้วก็เลขวิ่งบนล่างสามารถนำไปประกอบได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมวิ่งไว้แค่สองกับสี่ก็เข้าอยู่ที่เลขสองครับผม ส่วนสามตัวศูนย์ห้าเก้า ของเฮากาทั้งช่องก็มี เป็นชุดสามตัวตดครับผมถึงจะบ่ตรงตัวแต่ว่าก็ใกล้เคียงเนาะครับเนาะ <coughs> ของเพิ่นออก สองศูนย์ห้าเก้าครับผมของเฮามีสองห้าเก้าครับผมนี่คืองวดที่ ผ่านมาเนาะครับเนาะคืองวดวันจันทร์ที่สามสิบ <coughs> นี่ครับผมจันทร์ที่สามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม คือหวยออกเมื่อคืนครับผมตั้งจ่องกับคำนวณตัวเลข เมื่อนี้ก็ทำคลิป คำนวณตัวเลขออกมาปล่อยเพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับผม นี่คือสถิติที่ผ่านมาเนาะครับเนาะคืองวดวันจันทร์ที่สามสิบเพิ่งออกไปเมื่อคืนนี่ครับผม นี่ครับ ของเฮากับเขาที่สองศูนย์ล่างวิ่งสองเนาะครับเนาะ แล้วก็สองห้าเก้าของเพิ่นมีศูนย์ห้าเก้าครับผม อ่ะ ทีนี้เราจะมาพูดคุยกัน ถึงงวดใหม่งวดที่สิมาครับผมพุธที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม หมดประจำวันพุธเนาะครับเนาะ ว่า ทางช่องได้คำนวณตัวเลข ตัวนี้ตัวใดแน่มาฝากพี่ฝากน้องสมาชิกครับผม อ่ะขอบพระคุณหลายๆสำหรับการรับชมติดตามกันเนาะครับเนาะ ก็ คลิปที่ผ่านมานี่ก็ยอดดูบ่ปานใดครับผมก็บ่ได้ว่ากัน อันนี้เป็น แล้วแต่ความคิดเห็นไปมันเนาะครับเนาะแต่สำหรับผู้ใดเข้ามาดูมาชมก็ บ่แน่หานำไปประกอบการเสี่ยงโชคอาจจะโชคดีเนาะครับเนาะอาจจะโชคดีโชคมันครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมา อ่ะสำหรับงวดนี้ก็ <coughs> สำหรับผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมก็ เช่นเคยครับผมขอให้โชคดีโชคมันนำกันเป็นไปได้ก็อยากให้ถูกเนาะครับเนาะ ทางช่องเฮานำเสนอเป็นแนวทางให้ครับผมสำหรับผู้บ่มีสูตร แนวทางหวยลาววันนี้ครับผมอ่ะพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับต้อนรับเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์ครับผมไผจะโชคชะมานนำกันมา ว่ากันไหมครับผม สองตัวบน คู่แรก คำนวณสูตรสามครับผม แนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม อ่ะนี่ตัวใดเนี่ยลองนำไปพิจารณาครับผม หกศูนย์ครับผม แล้วก็ สอง ห้า หนึ่ง แปดครับผม เจ็ด สามแล้วก็ เก้าสี่ครับผม นี่ครับผม เป็นอย่างขึ้นหลายตัว บางคนมาขึ้นหลายคู่แต่เอา ก็คือเอาง่ายๆเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะอธิบายนิดนึงค่ะ บ่มีผู้ใดรู้ได้ว่าเพิ่นจะตัวไหนเหมาะครับผมนี่คือสูตรคำนวณออกมาแบบนี้ครับผม แต่ก่อนทั้งช่องเป็นโรงงานคำนวณออกมาได้หกคู่นำเสนอมาหกคู่จะพยายามลดจำนวนลงครับผมเดี๋ยวนี้ลดลงมาเหลือห้าคู่ครับผม <coughs> บางงวดเหลือแค่สี่คู่เนาะครับเนาะกระบวนอาจจะหลายเกินไปครับผมสำหรับ เส้นหวยแล้วก็มีวงกลมวงเล็บให้ เนาะครับเนาะ ให้เหลือหน่อยลงอีกครับผมหลังจากถ้าชมคลิปจนจบนะครับจะเข้าใจวิธีการนำเสนอนะครับเนาะ ถ้ามีความคิดเห็นหรือสงสัยอันใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเขียนมาทางด้านล่างของคลิปครับผมยินดีรับฟังยินดีตอบทุกคำถามนะครับเนาะยินดีรับ ขอติชมขอแนะนำครับผมอ่ะว่ากันไปครับผม อ่ะทีนี้ก็ถึงคิวสามตัวตดครับผม สามตัวตดก็มีคือเก่าครับผม หก ศูนย์ สองครับผม เจ็ด สาม เก้าครับผม แล้วก็ ห้าหนึ่ง แปดครับผมนี่ครับผมสำหรับชุดสามตัวตนสำหรับเซียนผู้เพิ่นมักเลขสามตัวนะครับ บ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยลาวหรือหวยรัฐบาลก็สามารถนำไปประกอบการเสี่ยงโชคกันได้ครับผมบางที่หวยลาวไปออกหวยไทยบางที่หวยไทยมาออกหวยลาว บางที่ชุดบนมาออกล่างบางที่ชุดล่างมาออกบน ก็เคยเป็นครับผมเป็นไปได้สามารถย้อนไปเบิ่ง สถิติคลิปเก่าที่ผ่านมาได้ครับผม ทางช่องเฮาก็ บอกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ถูกมากกว่าครับผม เปอร์เซ็นต์ถูกเปอร์เซ็นต์เขาหลายกว่าแน่นอนครับผมสามารถย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้ครับผม ของทางช่องเพชร หนองด่าน channel นะครับเนาะ <coughs> ทีนี้ก็มาถึงคิวชุดสองตัวล่าง ชุดเลขล่างครับผมทีนี้มา ส่วนงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับก็ <coughs> ถูกตรงๆเลยครับผมเลขล่างสองศูนย์นะครับเนาะ อ่ะ งวดนี้ครับก็มีห้าคู่ นะครับมีคู่ใดเนี่ยก็มาลุ้นกันครับผม คู่แรกครับผม ชุดเลขล่าง ของแนวทางหวยลาวนะครับเนาะ สี่ห้าครับผม ห้าสอง ห้าเก้า ครับผม แล้วก็ สอง แปดแล้วก็ เจ็ด สี่ครับผม นี่ครับผมสำหรับ <coughs> แนวทางเวลางวดประจำวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตอนรับเดือนใหม่เนาะครับเนาะเดือนกุมภาพันธ์ครับผม ใครจะเป็นผู้โชคดีโชคมันใส่เดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนเลยครับผมมา สำหรับงวดที่ผ่านมาก็สามสิบมกราก็หวังว่าจะมีผู้โชคดีเนาะครับเนาะเข้าตรงๆครับผมสองศูนย์ล่างวิ่งสองครับผม อ่ะสำหรับงวดนี้ก็มา รอลุ้นกันมาฟังกันว่าใครจะโชคดีหรือว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาบอก ทางช่องการนำเสนอเป็นแนวทางให้ครับผมแนวทางหวยลาวยุคใหม่นะครับเนาะ อ่ะขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตาม เป็นกำลังแรงใจกัน ได้ดีตลอดมาครับผมขอบคุณหลายๆครับ และสำหรับสมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมใหม่เพิ่งเปิดเข้ามาพอนะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจ ก็ซอยกดติดตามให้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้ครับผมลูกกระดิ่งนี่สำคัญครับผมเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่จากทางช่องทุกคลิปทุกงวดทันทีครับผมที่ทางช่องเฮา ได้นำเสนอ <coughs> คลิปออกไปเนาะครับเนาะจะเตือนทันทีครับผมติ้งขึ้นทันทีครับผม กดติดตามไว้ข่าวยังบดกดลูกกระดิ่งกับบ่มีการแจ้งเตือนครับผมหรืออาจจะช่วยจะค้นหากันพ่อเนาะครับเนาะหวังว่าจะเข้าใจครับผมลุงแม่ป้า กดคำว่าติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง แล้วก็กด ทั้งหมดครับผม รับทั้งหมดจะแจ้งเตือนทุกคลิปครับผมที่ทางช่องเฮาปล่อยคลิปออกไป บ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยลาวบ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยรัฐบาล อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ คงจะรอลุ้นกับหวยรัฐบาลนำครับผมเพราะทางช่องเฮาได้นำเสนอไปทั้งสองคลิปครับผมบ่ว่าจะเป็นคลิปเลขบนเลขล่าง อ่ะขอให้โชคดีโชคมันทุกคนนะครับเนาะที่เขามารับชมครับผม อ้าวสำหรับเลขวิ่งบนล่าง พุธที่หนึ่ง <coughs> นำเสนอให้สองตัวครับผม ห้าสี่ ครับผม เลขวิ่ง สามารถนำไป ประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผมสำหรับผู้ที่ ถูกใจนะครับเนาะ ที่นี่ก็จะเป็นความคิดเห็นของทั้งช่องเฮา ว่า เฮามีตัวใดแน่หรือว่ามักตัวใดแน่สำหรับสมาชิกเห็นต่างกับบ่เป็นหยังครับผม อาจจะใจบ่ตรงกันกับทั้งช่องกับบ่เป็นหยังครับผมแต่อ่ะสองตัวล่างทั้งช่องขอว่องไว้ที่ <coughs> ห้าสองครับผม ห้าเก้าแล้วก็ เจ็ดสี่นะครับนะนี่คือชุดสองตัวล่าง ส่วนชุดสามตัวตดขอวงไว้ที่ ห้าหนึ่งแปดครับผม ชุดสองตัวบนขอวงไว้ที่ เก้าสี่แล้วก็ สองห้าครับผม <coughs> แล้วก็ เจ็ดสามครับผมอ่าคือวงไว้หลายแถวท่าน <laughs> บ่มีผู้ใดรู้ได้เนาะครับเนาะว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกนี่คือความคิดเห็นของทางช่องครับผมสำหรับสมาชิกเห็นต่างกับบ่เป็นหยังครับมักนอกกรอบก็ได้ครับผม หรือว่า จะเบิ่งผ่านๆไปก่อนก็ได้ครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ยังบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับผม ขอบพระคุณหลายๆที่กดเข้ามารับชมติดตามให้ครับผมเป็นกำลังแรงใจกันได้ดีตลอดนะครับเนาะ หากคิดว่าจะมีโชคมีลาภนำกันก็อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งไว้ครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมีแค่นี้นะครับนะสำหรับงวดวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่สิมาถึงครับผมตอนรับเดือนกุมภาครับผม โชคดีโชคมานับกันทุกคนครับผมที่เขามารับชมติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีโชคมานับกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ